งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ 43 และงานสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ 13 26 มีนาคมถึง 6 เมษายนนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
แจ็ค หม่าเป็นผู้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในแง่ของการที่ให้เว็บไซต์ Alibaba เนี่ยกลายเป็นเว็บไซต์ซื้อของขายของ
แล้วก็ขอสวัสดีนะคะแฟนๆรายการเที่ยวกับธรภาคพิเศษ วันนี้เรายกรายการนะคะมาที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่
ของคนจีน และตอนนี้ทั่วโลกเนี่ย
43 และสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ 13 ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ
ที่มีสินค้าทุกประเภท และที่ สามารถจะสร้างความน่าเชื่อถือในการจ่ายเงินในการส่งของถึงที่
แน่นอนค่ะรายการเที่ยวกับธร จะพูดกับคนอื่นไม่ได้นอกจากอาจารย์ธรธำธงนาวาสวัสดิ์นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
และ ที่สำคัญก็คือว่ามันเริ่มจากประเทศจีน ซึ่งเป็นประเทศที่มีตลาดใหญ่ที่สุด ขณะนี้เนี่ยอาลีบาบา
ปุ้ยค่ะอาจารย์ค่ะ
ได้กลายเป็น
คุณปุ้ยค่ะ
เว็บไซต์สำหรับคนทั้งโลกที่จะซื้อของและไม่ใช่ของจีนอย่างเดียว แต่ของทั่วโลกผ่านอีคอมเมิร์ซส่งถึงบ้าน การจ่ายเงินน่าเชื่อถือได้ นี่ก็คือสิ่งสำคัญที่สุดครับ
พบกันที่บูธเนชั่น M51 โซน C1